สวัสดีครับวันนี้ผมจะพามาดูบรรยากาศการรับรถของเสี่ยตินที่เต็นท์สะก้าวเจริญยนต์นะครับ ซึ่งก็จัดไฟแนนซ์ผ่านเป็นที่เรียบร้อย วันนี้เสี่ยตินก็ได้พาพ่อกับแม่มารับรถด้วยนะครับผมนะครับก็จะเป็น โตโยต้า แคมรี่ คันนี้นะครับตอนนี้พ่อของเสี่ยตินก็กำลังบริกรรมคาถาอยู่นะครับผมนี่ครับก็จะมีพวงมาลัยดอกดาวเรืองครับเวลาขับไปทำมาหากินก็จะได้รุ่งเรืองครับผมนี่ครับก็มีเสี่ยชายบ้านนามาด้วยนะครับนี่ครับใส่หมวกตอนนี้พ่อกับแม่ก็เตรียมที่จะถ่ายรูปแล้วนะครับผมนี่ครับก็มีเจมุกของเรานะครับกำลังจะถ่ายรูปเป็นที่ระลึกให้กับลูกค้านะครับนี่ครับพ่อกับแม่ก็ได้ถ่ายรูปรับรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะครับตอนนี้เสี่ยตินก็กำลังไปเช็คของแถมนะครับว่าจะได้อะไรบ้าง <laughs> ก็ได้พัดลมกับหม้อหุงข้าวไปนะครับสองอย่างนะครับฝากด้วยนะครับรถดำสวยๆจารัตนะครับของแท้เลยนะครับหน้าตาของเสี่ยตินนี่ก็เป็นพ่อกับแม่ของเสี่ยตินนะครับใส่เสื้อเหลืองอารามนะครับส่วนคนนี้ก็เจมุกของเรานะครับเดินผ่านหน้ากล้องตะกี้นะครับหุ่นก็ออกจะท้วมๆหน่อยครับครับเสื้อสวยนะครับรถดำสวยๆจารัตตอนนี้พ่อกับแม่ก็ได้ขึ้นรถแคมรี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเสี่ยตินก็ได้เออเดินอ้อมไปฝั่งคนขับนะครับนี่ครับเจมุกคนสวยแห่งแคมป์สก้าวเจริญยนต์นะครับนะครับก็แฟนก็เสี่ยบิ๊กครับแห่งช่อง YouTube เสี่ยบิ๊กรถบ้านนะครับเสี่ยตินก็กำลังจะขับรถออกไปแล้วนะครับผมก็ต้องลาไปพร้อมกับเสี่ยตินสวัสดีครับ